ช่วงนี้อะไรอะไรก็แพงแม้แต่น้ำมัน หากคุณกำลังมองหารถประหยัดพลังงานสักคันเดียแนะนำคันนี้เลยค่ะ Nissan Kicks e-Power รถไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ อารมณ์รถยนต์ไฟฟ้าตลอดการขับขี่ เร่งได้หลังติดเบาะไม่ต้องรอรอบ จะเป็นยังไงเดียจะพาไปชมค่ะ Nissan Kicks e-Power รถไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 129 แรงม้า และแรงบิดมหาศาล รู้สึกได้ตั้งแต่เริ่มเหยียบคันเร่ง ใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ ทำให้ไม่ต้องจอดชาร์จนานๆ ตอบโจทย์ผู้ที่อยากขับรถไฟฟ้า แต่ไม่อยากเสียเวลาจอดชาร์จไฟ ที่สำคัญวิ่งได้ไกลมากขึ้น เพราะใช้น้ำมันน้อยมากเมื่อเทียบกับรถยนต์ปกติ อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและความปลอดภัยรอบคัน เช่นระบบไฟหน้า ไฟท้ายแบบ LED ไฟ Ambient Light หน้าจอมัลติมีเดียขนาด 8 นิ้ว พร้อมระบบ Nissan Connect One Pedal ระบบการขับขี่แบบคันเร่งเดียว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน ความเร็วตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง กระจกมองหลังอัจฉริยะ เตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า กล้องมองภาพรอบทิศทาง เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน วันนี้ใครที่มองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดียมีโปรโมชั่นมาฝาก Nissan Kicks e-Power รุ่น VL ราคา 149,000 บาท ออกรถวันนี้ รับดอกเบี้ยพิเศษ 0% 5 ปี ประกันภัยชั้น 1 และ warranty หลังการขายอีกเพียบค่ะ นอกจากนี้อาชีพพิเศษยังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 70,000 บาท ชุด Stylish Package อีก 9 ชิ้น และ Safe Safe 10 ครั้งหรือ 100,000 กิโลเมตร จะมีอาชีพอะไรบ้างเข้ามาทักสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้บริการอยู่นะคะ แล้วเจอกันนะคะ